อ่าต่อไปนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Goblin Raw แบบหลังจากการประกอบตัวลำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ จากการประกอบตัวลำเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าใครที่ไม่เคยมีพื้นฐานในการประกอบฮอมาก่อนนะครับและเริ่มจับฮอ Goblin ตัวนี้เป็นลำแรกนะครับ บอกได้เลยว่าจะทำได้เองแบบง่าย ๆเลย แล้วก็ คือทำตามคู่มือได้แบบไม่ยากเลยนะครับ คู่มือเขาออกแบบมา ผมคิดว่าเขาต้องคิดแล้วคิดอีก แล้วก็แก้แล้วคิดอีกเยอะมากๆนะครับ ผมบอกเลยว่าชุดเนี้ยเป็นชุดที่เริ่มต้นได้เลยนะครับ ใครที่สนใจฮอไซส์ใหญ่นะ บอกเลยตัวนี้ใช้ได้นะครับ การประกอบฮอลำนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ อย่างที่ผมเคยรีวิวตอนแกะกล่องครั้งแรกนะครับ เรามาเริ่มดูจุดเด่นกันเลยนะครับของฮอลำนี้นะ นี่เป็นการรีวิวเลยนะ อ่ะตัวนี้นะครับฮอลำนี้นะครับเฟรมของเขาเนี่ยเฟรมหลักๆเนี่ยจะมีแค่นี้เอง นะครับในส่วนของเฟรม นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ อันนี้คือตัวหลักของเขาแต่หลักๆของเขาคือตัวนี้เฟรมข้างบนนี้ ในส่วนนี้จะมีหน้าที่คือรับชุดด้านบนนะครับ ชุดเกียร์ ชุด head ชุดมอเตอร์ ชุดไฟทั้งหมดจะอยู่ข้างบนทั้งหมดนะครับ เฟรมจะมีชิ้นเดียว แล้วเพื่อนๆลองนับน็อตดูครับ มีไม่กี่ตัวเองนะครับต่อแต่ละฝั่ง แล้วก็เวลาเรา service หรือว่าเราเล่นไปเนี่ยฮอลำนี้มันเกิดออกมาเพื่อการเล่น สามดี แบบจริง ๆ จังๆนะครับ เล่นบ่อยๆ ตกบ่อยๆ แน่นอนนะครับ เวลาการที่มันจะเสียหายเนี่ย โดยส่วนใหญ่ถ้าผมเห็นนะ ผมจะรู้เลยว่าตัวเนี้ยนะครับ น่าจะน่าจะไป ตัวนี้น่าจะไป คือชุดล่างเนี่ยไปแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเราเล่น สามดี นะ แล้วก็การเปลี่ยนนะเพื่อนๆลองดู คือแบบเปลี่ยนอะไรได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อตตัวไหน คือมันถอดออกง่ายมากๆ ถ้าเรานึกถึงฮอสมัยก่อนนะเราจะนึกถึงฮอแบบที่มันมีเฟรมแบบใหญ่ๆเฟรมเดียว แล้วเวลาเราจะเปลี่ยนเราจะทำอะไรเนี่ย มันต้องไขทั้งเฟรมนะครับ อันนี้คือจุดเด่นจุดหลักของ Goblin ในเกือบๆทุกรุ่นเลยนะครับ ส่วนของ Raw เนี่ยก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่แบบ คือเห็นแวบแรกคือแบบต้องมีเลยนะครับ ใครที่ชอบ Goblin นะ อันนี้คือเด็ดขาดแบบเด็ดขาดจริงๆนะครับ แล้วก็ในส่วน ที่สองนะครับที่ผมอยากแนะนำเลยนะครับ ก็คือในส่วนของตัวบูมนะครับ ตัวบูมของเขานะครับ ตัวบูมของเขาเนี่ยจะใช้เป็นบูมอลูขนาดใหญ่มากนะครับ การยึดติดกับ ตัวตัว ตัวลำเนี่ยก็เพียงแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เนี่ยนะครับ ก็จะมีตัวประกับบูมสอง สองตำแหน่งนี้นะครับ ประกับบูมสองตำแหน่งแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ตัวประกับบูมเนี่ยก็จะมีหน้าที่อาจจะมีตัวแผ่นสไลด์เนี่ยยึดกับตัวข้างบนอีกทีหนึ่งเนี่ยครับด้วยน็อตทั้งหมดนี้ นะครับ ซึ่ง อันนี้คือเป็นจุดของการ service ที่ง่ายมากๆด้วยนะครับ การเปลี่ยนบูมการทำอะไรค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ ตัว ตัว servo เนี่ยนะครับ ตัวที่เป็นตัวล็อก servo หรือเป็นตัวที่ติด servo หางเนี่ยก็จะติดกับไอ้แผ่นสไลด์ข้างบนนะครับ ซึ่งก็การเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าง่ายมากๆนะ อันนี้ง่ายจริงๆนะครับ อ่ะต่อมานะครับในส่วนของเจ้าตัว การปรับตั้งสายพานนะครับตำแหน่งนี้ทาง Goblin ก็คิดมาแล้ว แล้วก็ให้สีไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เราจะสังเกตตามคู่มือเขาจะบอกว่าถ้าเกิดมันโอเคขนาดตรงนี้อยู่ในระดับประมาณนี้ก็ถือว่าสายพานตึงนะครับ อันนี้ก็คือการสังเกตการ ที่ง่ายมากๆนะครับ เดี๋ยวใครได้ประกอบเนี่ยเพื่อนๆจะมีเจ้าตัวล็อกตัวนี้นะครับ เป็นการล็อกเจ้าตัว ตัวลูกรอกตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะปรับตั้งสายพานได้นะ อันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดเราไปดูในคู่มือเราจะเห็นรายละเอียดชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของตัวตั้งสายพานนะครับ อ่า ต่อมานะครับในส่วนของเจ้าตัวการวางชุดไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวมอเตอร์นะครับ ตัว speed control นะครับ อันนี้คือ เห็นชัดๆเลยว่าเอาใจ Hobby Wing นะครับ เพราะว่าตำแหน่งน็อตเนี่ย คือผมใช้ Hobby Wing อยู่แล้วนะครับ ตำแหน่งน็อตเนี่ยคือเป๊ะของเป๊ะเลย นะครับ คือตรงเป๊ะๆเลยนะครับ คือขันน็อตได้เลย บางทีก็ไม่จำเป็นต้องมี เจ้าตัว cable tie รัดอีกรอบหนึ่งไม่ต้องเลยนะครับ แล้วก็ตัวสไลด์เนี่ยก็จะเป็นเหมือนเจ้าตัวคาเคนหรือว่าตัวที่เราเคยเล่นกันอยู่แล้วจะอยู่ข้างบนนะครับ วิธีการใส่แบตของฮอลำนี้ง่ายมากเลยนะครับ โดยการเปิดเจ้าตัว ปากมันออกนะครับ ตัวปากเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะ มันจะเป็นพลาสติก แล้วก็เจ้าตัวหลังของมันเนี่ย มันจะเป็นตัวพลาสติกเหมือนกันนะครับ เป็นเดยล็อกกับขาสกีไว้นะครับ สมมุติเราจะปิดตัวเนี้ยมันก็ปิดโดยการใช้พลาสติกเนี่ยในการยันกันเองนะครับ แค่นี้นะครับ มันจะยันตัวนี้นะครับ ล็อกตัวนี้ แล้วก็ยันกับตัวส่วนข้างในแค่นี้เอง วิธีการเปิดก็เอาออกเอาออกครับ ช่วงแรกถ้าไม่ชินอาจจะ รำคาญนิดนึงนะ ใครที่เคยเล่นคาเคนมาก่อนเนี่ย ผมรับรองว่าจะต้องมีปัญหาตอนช่วงแรก แล้วก็การใส่แบตก็จะเหมือนการใส่ของเจ้าตัว Goblin ทุกๆแบบของของทาง เอส เอ บี เลยนะครับ ใส่เข้าไปตรงๆนะครับ ไม่ติดอะไรนะครับ แค่นี้เลยจบ สายของ speed ก็อยู่ข้างบนล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ไม่มาติดกับการฐานรองแบตนะครับ เราเสียบสายก็เสียบปกติเลยนะครับ ง่ายมาก แล้วพอเสียบเสร็จแล้วก็ปิดปิดปากมันซะนะครับ มันเป็น canopy built-in ที่ออกแบบได้แบบ เห็นแล้วแบบชอบเลยนะครับ สวยมาก แล้วก็การที่เราจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรเนี่ยก็เปลี่ยนได้ง่ายนะครับ อ่ะ ต่อมาเราไปดูในส่วนของชุดหางกันบ้าง นี่นี่ครับ นี่คือในส่วนของชุดหางนะครับ ชุดหางให้มาขนาดใหญ่มาก แล้วก็ในส่วนของตัว ชุดหางนะครับ ชุดหางของลำนี้ก็คือจะเป็นแบบชิ้นเดียว ใครที่เคยเล่นคาเคนมาก่อนเนี่ย เราจะรู้เลยว่ามันจะมี สอง ชิ้นประกบกันนะครับ หรือว่า Goblin ตัวอื่นเนี่ยจะมี สอง ชิ้นประกบกันนะครับ แต่ตัวนี้ทำออกมาเพื่อลดน้ำหนักนะครับ เขาก็เลยทำออกมาเป็นชุดเดียวนะครับ เวลาการถอดเข้าถอดออกเนี่ย มันจะไม่มีตัว น็อตตรงตัวประกบประกบบูมตรงนี้เลยนะครับ ดูตัวชุดหางตรงนี้เลยนะครับ มันจะใช้ตัวน็อตสี่ตัวตรงนี้แทน หนึ่ง สอง แล้วก็ข้างหลังอีก สอง ตัวแค่นี้นะครับ simple มากแล้วก็ สบายมากในการที่เราจะถอดเข้าถอดออกนะครับ การเปลี่ยนการเปลี่ยนฟินนะครับ ก็มีน็อตสองตัวจบ แค่นี้เลย โคตรง่าย แล้วก็ดูแบบสบายตาแบบเหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับ มันเป็นอะไรที่สุดๆนะครับ และลำนี้นะครับ มันมีตัวปรับตั้งสายพานมา ใครที่ประกอบแรกๆเนี่ย เพื่อนๆจะจะได้สายพานที่แบบเนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะได้สายพานที่โคตรตึงครับ แบบตึงแบบตึงแบบตึงเลยอะครับ ตึงจริง ๆ เลยนะครับ ตึงจริง ๆ เลยครับ กดเข้าไปมันก็ยังไม่ยุบเลยนะครับ อ่า อันนี้แหละคือจุดเด่นจุดหลักของเจ้า Goblin Raw ตัวนี้นะ อ่า เรามาดูในชุดไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ ชุดไฟลำนี้ผมเดินด้วย Expert นะ Expert ทั้งยกพิษแล้วก็กันหางนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวมอเตอร์ก็จะเป็นมอเตอร์ตัวเก่านะครับ ที่ใส่กับสปอร์ตนะครับ แล้วก็ Hobby Wing สองร้อย แอมป์นะครับ ตัวนี้ backup guard จะเป็นตัวใหม่นะครับ ผมจะเอามาใส่ตัวข้างล่างนี้นะครับ ตรงนี้นะ นี่คือ backup guard นะครับ นี่นะครับ ผมจะเอาติดกับตัวเฟรมข้างในไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ ล็อกกับเฟรมข้างในไว้นะครับ มันมันมันจะไม่ไม่ชนกันนะครับ เนี่ยมันมันจะไม่ชนกันนะ เนี่ยมันจะไม่ชนกัน แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ผมก็เอาไว้ข้างล่างนะครับ จริงๆมันจะมีตัวแผ่นอลูไว้สำหรับรองแบตเตอรี่ผมลองใส่ละนะครับ มันยื่นแล้วมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่าเอามาล็อกกับขาสกีอย่างนี้มันมันดูโอเคกว่านะ อันนี้ก็ประมาณนี้อ่าอันนี้ก็คือความหล่อของเจ้าตัว Goblin Raw ทั้งหมดนะครับ ก็ใครมีอะไรสงสัยเนี่ยเพื่อนๆสามารถทิ้งคอมเมนต์ได้เลย แล้วก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ติดขัดตรงไหนก็ช่วยกันเหมือนเดิมนะครับ ใครที่มือใหม่เนี่ยถ้าเริ่มเล่นฮอลำนี้ผมก็แนะนำเลยนะครับ มันประกอบง่ายแล้วก็มีคนเล่นเยอะนะครับทางร้านก็ให้การตอบรับที่แบบลูกค้าที่ไวนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อทางร้านเขาได้เลยนะ ผมลิงก์ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะ เผื่อใครสนใจก็ Goblin Raw นะครับ ส่วนราคาเนี่ยเพื่อนๆดูลิงก์แล้วก็หรือว่าโทรสอบถามกับทางร้านโดยตรงได้เลยนะครับ ผมไม่ได้มีขายนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ยังสงสัยในเรื่องฮออีกเนี่ย ผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ใครมีอะไรสงสัยอยากสอบถามหรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนเนี่ย ก็สามารถสอบถามมาได้เลย แล้วก็ทิ้งคำถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาทำให้นะครับผม ยังไงเราจะเจอกันทุกวันเสาร์อาทิตย์เก้าโมงเช้านะครับ ยังไงวันนี้ผมบอสจากคนบ้าฮอก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ